ที่ห้องประชุมสีชมพูมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประยูร ลิ้มสุขอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ได้กล่าวต้อนรับคณะสื่อมวลชนที่มาร่วมงานแถลงข่าวการปั่นจักรยานการกุศลเขาค้อใจทะลุร้อยเพื่อหารายได้จัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์มอบให้กับโรงพยาบาลเขาค้อเพื่อเป็นการช่วยให้ประชาชนในท้องถิ่นได้รับการรักษาพยาบาลอย่างมีคุณภาพซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเวลา ห้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาด้านรองศาสตราจารย์วิชัยฤกษ์ภูริทัศน์ประธานวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สาขาภาคเหนือสองกล่าวว่าสำหรับประเภทของการรับสมัครนั้นแบ่งเป็นประเภทใจทะลุร้อยชายประเภทใจทะลุร้อยหญิงค่าสมัครแปดร้อยบาทผู้สมัครทุกคนจะได้รับเสื้อปั่นใจทะลุร้อยถ้วยใจทะลุร้อยอาหารเช้าและกลางวันเฉพาะผู้ที่เข้าเส้นชัยสิบคนแรกจะได้รับถ้วยพิเศษน้ำดื่มตลอดเส้นทางและประเภท วี ไอ พี ค่าสมัคร หนึ่งพันห้าร้อย บาทผู้สมัครทุกคนจะได้รับเสื้อปั่นใจทะลุร้อยถ้วย วี ไอ พี อาหารเช้าและกลางวันน้ำดื่มตลอดเส้นทางและสำหรับนักปั่นที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกจะได้รับถ้วยจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีด้วยสำหรับเส้นทางการปั่นจักรยานนั้นประเภทใจทะลุร้อยระยะทาง สี่สิบห้า กิโลเมตรเริ่มจุดสตาร์ทที่โรงเรียนร่มเกล้าเขาค้อผ่านเจดีย์กาญจนาภิเษกเลี้ยวซ้ายไปทางหนองแม่นาผ่านแทนรักทะเลหมอกอบต.หนองแม่นาศูนย์วิจัยเกษตรที่สูงอุทยานแห่งชาติเขาค้อถึงแยกรื่นฤดีเลี้ยวซ้ายผ่านจุดชมวิวและวิ่งเข้าเส้นชัยที่โรงเรียนร่มเกล้าเขาค้อส่วนประเภท วี ไอ พี ระยะทาง เจ็ด กิโลเมตรเริ่มต้นจุดสตาร์ทที่โรงเรียนร่มเกล้าเขาค้อผ่านเจดีย์กาญจนาภิเษกถึงสามแยกตลาดพัฒนาวกกลับเข้าเส้นชัยที่โรงเรียนร่มเกล้าเขาค้อกรรมการแข่งขันนั้นจะกำหนดขึ้นในวันที่ สี่ มีนาคม เวลา ห้านาฬิกาถึง หกนาฬิกาลงทะเบียนรับเสื้อปั่นใจทะลุร้อยเวลา เจ็ดนาฬิกาเปิดการแข่งขันณโรงเรียนร่มเกล้าเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์สำหรับนักปั่นที่สนใจเข้าร่วมการแข่งขันสามารถสอบถามและสมัครได้ที่ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ เก้า สี่ หก หก เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ แปด หก เก้า สอง เก้า เก้า สอง เก้า ศูนย์